พามาดูการเปลี่ยนยอดมะเดื่อปล้องมะเดื่อป่านะครับ เป็น ยอดมะเดื่อฝรั่งนะครับ ตัวนี้ติดแล้วนะครับ มาดูพัฒนาการไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ติดนะครับ นี่ติดนะครับ อันนี้เป็นส่วนยอดนะครับ เขาเลยมีใบขึ้นมาเร็ว ตัวนี้ เริ่มมีตุ่มตาขึ้นแล้วครับ ถ้าตอนนี้ แกะ เทปพันกิ่งนะครับ เขาจะเป็นตุ่มตาขึ้นมาเลยนะ หลังจากเสียบยอด จะเข้า 20 วันนะครับ เสียบยอดวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับ ผ่านมาก็จะเข้า 20 วันนะครับ ติดแล้วนะครับ อันนี้เป็นตอของมะเดื่อปล้องนะครับ มะเดื่อป่านะครับ